สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มีบะหมี่มาแนะนำนะคะ มาแนะนำใครที่ไม่เคยก็ไปหาซื้อกันเองนะ เป็นบะหมี่ถ้วยนะคะ กิมจินะคะ กิมจิทำไมพอถึงกินบะหมี่ถ้วยกิมจิเพราะไม่เคยกินมาก่อนนะ จนกระทั่ง หลังจากที่เราไปเที่ยวฟลอริดามานะคะ ที่เอ็งเกิลวูดนะคะ ใครยังไม่ได้ไปดูว่าโบไปเที่ยวเอ็งเกิลวูดแล้วมันสนุกสนานแค่ไหนไปหาวิดีโอดูได้นะคะ ดรบิมก็ เอาบะหมี่กิมจิเนี่ย ทิ้งไว้ให้ป้าโอ๊ตห่อหนึ่งเพราะว่าเขาก็กลับของเขาไปดรบิมคือเพื่อนป้าโอ๊ตที่ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วโบก็กินเอ้ยมันอร่อยอ่ะมันอร่อยโบก็เลยอยากกินอีกอ่ะก็ไปหาซื้อแล้ว โบไปที่ BJ พอไป BJ เนี่ยมันก็จะมีขายเป็นแพ็คอย่างนี้แต่มันมีไม่เยอะหรอกที่ BJ เขาเป็นร้านขายกับข้าวฝรั่งนะคะ ก็ไปเจออันนี้มานะโบก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดหรอกโบก็อ่านแค่ว่ามันเป็นกิมจิก็เลยเอามาเลยนะคะ ปรากฏว่ามันเป็นวีแกนทุกคนวีแกนใครที่กินวีแกนนะ ได้เลยนะทุกคนนี่ให้ดูหน้าตา กระป๋องอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เขามีวิธีทำเขียนบอกว่า สามารถที่จะต้มน้ำก็ได้นะ แล้วก็ใส่แล้วก็ปิดฝา 3 นาที หรือใส่ไมโครเวฟ 3 นาทีได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะ ทำใส่ไมโครเวฟ 3 นาทีนะ สะดวกดีแล้วโบก็จะกินเลยนะคะ เปิดฝามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้มีเครื่องอยู่ซองหนึ่งนะคะโบก็จะฉีกซองใส่เครื่องแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่แล้วก็เอาใส่ไมโครเวฟ 3 นาทีนะคะ แล้วก็กินกันไม่เผ็ดมากนะสำหรับใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดนะโบเคยซื้อเป็นบะหมี่ถ้วยแบบเผ็ดมากๆเลยอะ่ะ กินได้ซองเดียว เป็นถ้วยเป็นถ้วยเลยให้เพื่อนไปเลยไม่ไหวจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในครัวนะคะโบจะจัดการทำบะหมี่ถ้วยนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองก็ไปหาซื้อได้ตามร้านแถวบ้านคุณนะคะโบไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหมอันนี้โบซื้อที่ BJ นะคะ ที่อเมริกาใกล้ๆบ้านโบนี่เองนะคะ ขอให้ทุกคน หาอะไรกินกันรองท้องไปก่อน หรือจะหาอะไรกินกันจริงๆจังๆก็ได้ ถ้าคุณดูแล้วคุณนึกอยากกินแล้วก็หิวนะคะ